ดีจ้านะคะ วันนี้นะคะพี่ก็จะมาแบ่งปันนะคะ วันที่สี่นะ บอกรักกตัญญูแล้วก็ปิติสุขเบิกบานอย่างไรนะคะ ถึงอธิษฐานอย่างไรถึงจะเกิดผลลัพธ์นะ พี่ขอใช้คำว่าอธิษฐาน เพราะว่าเวลาพี่โปรแกรมจิตอะไรพี่ก็ได้นะคะ <coughs> วันนี้นะคะ ที่แรกพี่ไม่เข้าใจว่าเอ้ยเราไปเรียนกับครูแล้วอะเราต้องอนุญาตให้ครูนะ มามาอยู่ข้างในใจเรา ให้เรารู้สึกว่าเราเป็นครูแล้วเราได้ แบบที่ครูได้ เออ เข้าใจแล้วทุกคน แล้วก็อธิษฐานน้อยมากอะ่ะ เราไม่เคยอธิษฐานแบบว่าเออ จริงๆเราเรียนให้โปรแกรมได้เงินล้านก็จริง แต่เราไม่เคย เราขอแค่หลักหมื่น เราไม่เคยขอหลักแสนหลักล้านเลย เราไม่เข้าใจ แต่ทุกวันนี้เข้าใจแล้ว เราก็เลยว่า เอ้ย เราโปรแกรมตัวเองเนี่ย สมมติว่าวันนี้คุณจะมาสร้างตัวตนใช่ไหม คุณอยากจะมาขายของออนไลน์ใช่ไหม แต่คุณ ต้องอนุญาตให้ตัวเองเป็นคนประสบความสำเร็จค่ะ ฉันอนุญาตให้ตัวเองมีรายได้หลักล้าน ฉันอนุญาตให้ตัวเอง มีชีวิตที่ดี ฉันอนุญาตให้ตัวเองมีความสุขมั่งคั่งร่ำรวย เราเพิ่งมาเข้าใจ เราเพิ่งมาเก็ต <coughs> ตอนนี้วันนี้คลิปนี้ค่ะ ไปเรียนมาเลยเอามาแบ่งปันค่ะทุกคนคะ พี่นี่ก็บวกบวกลบๆจนทุกวันนี้ไม่เอาแล้ว ฉันจะบวกขาดให้ได้ บอกกับตัวเองเนาะอะไรมาทดสอบก็จะบวก ก็จะทำต่อก็จะไปต่อพรุ่งนี้เริ่มใหม่พรุ่งนี้เริ่มใหม่ แบบนี้เลยนะคะ ทั้งๆที่เราเคยขายของออนไลน์มา เราก็คิดพูดทำแบบนี้ เราก็ไม่ใช่ว่าจะไม่เจอบททดสอบต่างๆ เออ นั่งร้องไห้ ยังก็ต้องโพสต์ขายของตอนนั้นพี่ท้องค่ะ เนาะ ก็ยังต้องโพสต์ขายของเลย หรือแฟนพูดอะไร ในใน ทุกคนค่ะ วันนี้เราจะเปลี่ยนแปลงชีวิตใช่ไหม เราจะเข้ามาขายของออนไลน์ใช่ไหม ในขณะที่ แฟนนะไม่เข้าใจเราหรอก เขาจะดูถูกเรา เขาจะพยายามดูถูกพูดเหน็บแนมเราทุกอย่าง เชื่อไหม พี่ได้เจอมาหมดแล้วค่ะ ในการขายของออนไลน์ แม้กระทั่งคนรอบข้าง หรือแม้กระทั่งใจตัวเองค่ะ ก็เคยคิดกับตัวเอง แต่ทุกวันนี้เข้าใจแล้ว เราอยากจะมาแบ่งปันให้ทุกคนรู้ว่า วันนี้เราจะเข้ามาขายของออนไลน์ เราจะเปลี่ยนแปลงชีวิตเนี่ย มันเจอบททดสอบอยู่แล้ว ไม่ใช่ไม่เจอค่ะ จักรวาล หรือผู้คนมากมาย เขาจะทดสอบเราว่า เราอ่ะ จะทำความฝันของเราอ่ะ เป็นจริงได้ไหม อ่ะ สิ่งหนึ่งอ่ะ สมมติว่าวันนี้เราเต้น เราเบิกบาน สมมติว่าเรียนรู้คลิปมหากาพย์ยี่สิบเอ็ดวันใช่ไหม เรากำลังเบิกบาน เรากำลังเต้น เรามีความสุข พี่นิดโดนค่ะ ก่อนที่พี่จะมาได้เงินหมื่นนะคะ พี่เจอแฟนค่ะนะคะ ว่า ลูกว่าค่ะว่าบ้าหรือเปล่าทำไมเต้นจังเลย และไลฟ์สดก็เต้นก็มีความสุขแล้วก็รู้สึกว่ามีความสุขผิดปกติด้วยนะคะเออเราไม่สนใจเรารู้สึกว่าเราได้แน่นอนค่ะ สิ่งที่เราขอพรค่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อ่ะท่านให้แน่นอน เรารู้ว่าอย่างนี้ค่ะ เพราะเราเป็นคนเชื่อในเรื่องนี้อยู่แล้วอ่ะคนอื่นเขาจะว่ายังไงอ่ะได้แต่อธิษฐานแบบนี้ไม่สนใจ ฉันทำอยู่อ่ะพี่ออกมาให้แบบนี้แหละให้ความรู้แบบนี้แหละ แล้วพี่ก็ทำทำทำทั้งที่ก็เจอค่ะ ไม่สนใจฉันออกมาให้อ่ะยิ่งให้ยิ่งได้รับพี่คิดแบบเนี้ยแม้กระทั่ง มาไลฟ์ให้ความรู้เกี่ยวกับการขายสินค้าใช่ไหมแต่เราไม่คิดว่าเรามาขายนะแต่เราคิดว่าเรากำลังมาช่วยเหลือเขานะเหมือนวันนี้เราขายสบู่ขายเซรั่มขายดีเมท็อกขายกันแดดอะไรต่างๆเราก็รู้สึกว่าเรากำลังมาช่วยเขานะนั่นแหละเขาเรียกว่าการให้เราไม่ได้มาของ้อตื้อเขา แต่เราออกมาให้เขานะออกมาช่วยเขานะเขามีปัญหาตรงนี้ตรงนี้เขามาใช้ผลิตภัณฑ์ของเรานั้น แล้วจะทำให้เขาอ่ะหายจากอาการนั้นๆนะ แล้วสิ่งหนึ่งอ่ะที่เราต้องรู้คือว่าวันนี้เราเจอบททดสอบอะไรก็ช่างทุกคนในขณะที่เรากำลังเปลี่ยนแปลงชีวิต เราตีบวกค่ะนะเราจงมีความสุขอารมณ์ดี ปรับอารมณ์ตัวเองให้ดีให้ได้ ยกตัวอย่างเช่น อ่ะถ้าสมมติว่าคุณมีลูกลูกไม่ตั้งใจเรียนอ่ะพี่เจอกับตัวเอง ก็ปล่อยวาง ไม่ทำก็เรื่องของเขาก็อธิษฐานไปว่าไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวครูบาอาจารย์เขาก็คงจะสอนให้ลูกเราอ่านออกเขียนได้เองนั่นแหละให้คิดแบบนี้ทั้งที่ครูเขาก็โยนมาให้พี่เนี้ย โยนมาให้พี่นิดอ่านพาลูกอ่านพี่ก็ไม่ได้พาอ่านเขาก็ไม่อ่าน พาให้เขียนเขาก็ไม่เขียนพี่ก็บอกครูว่าเออ ลูกเราไม่ทำนะคุณครูคะ เอาแค่พอแบบเขาอ่านออกเขียนได้ แล้วถึงเวลาแม่เชื่อว่าสักวันหนึ่งอ่ะ เขาจะได้ เขาจะพัฒนาตัวเองขึ้น คือพอเราเห็นลูกเราพัฒนาตัวเองขึ้นนะทุกคนหนึ่งคือเขาจากที่เขาระบายสีไม่สวยทุกวันนี้เขาระบายสวยมากอ่ะ พี่ก็เลยเชื่อว่าเออเขาก็จะพัฒนาของเขาไปของเขาเองเขาจะอ่านออกเขียนได้โดยอัตโนมัติเราเลยเราเลยปล่อยวาง ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่ติดขัดในเรื่องของลูกแบบเนี้ยก็มีอ่ะก็มีเผลอพูดเหมือนกัน เออก็เลยว่าไม่เอาช่างมัน เคลียร์เลยถ้าเขาไม่ทำเรื่องของเขา เราไม่เปลี่ยนเราบังคับเขาไม่ได้เขาไม่อยากเรียนอ่ะมันก็เรื่องของเขาเขามีความสุขที่เขาจะเล่นก็ปล่อยให้เขาไปปล่อยให้เขามีความสุขคือมันเรื่องมันคือถูกต้องสิ่งที่พี่ทำคือถูกต้องนะ คือทำให้เขามีความสุขเท่าที่เขาจะมีได้ในช่วงเขาเป็นเด็กแต่ถ้ากลับกันพี่เคยทำให้ลูกร้องไห้เสียใจเยอะมากเลยค่ะทุกคนพี่ขอโทษลูกจนแบบว่า มันรู้สึกผิดอ่ะนะเข้าใจทำไมเราต้องทำลูกด่าลูกว่าลูกขนาดนั้นน่ะถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่กำลังแบบ ด่าว่าลูกหนักๆลูกไม่ตั้งใจเรียนนะ พี่นิดอยากจะบอกว่าปล่อยวางเลยค่ะ พี่ไปเจอใครพี่ก็จะให้แรงบันดาลใจกับคนอื่นแบบเนี้ยเวลาเขามาเล่าให้เราฟังว่าลูกหลานไม่ตั้งใจเรียนป้าคะหนูก็เป็นคนหนึ่งที่เคยเรียนหนังสือมาก่อนนะพ่อแม่อ่านหนังสือไม่ออก หนูก็ไม่มีความรู้หนูก็อ่านหนูมาอ่านได้ตอนหนูเรียนจบหนูมาเรียนได้ตอนหนูจะเรียนจบป หกด้วยซ้ำ แต่หนูก็เรียนตามเพื่อน สมัยพี่มิ้นเป็นเด็กๆอ่ะพี่ก็เรียนตามเพื่อนค่ะ พี่เรียนตามเพื่อนพอเรียนจบเอาไปเอามาเรา พอ พอเราเปลี่ยนระดับการเรียนไปเรื่อยๆ พี่นี่โชคดีอะพี่มีเพื่อนดีค่ะ ไม่รู้อ่ะเป็นคนที่โชคดีตั้งแต่ คือแม่เราให้เรามามั้งทุกคน เรามีเพื่อนดีอ่ะเราอ่านเราอ่านไม่ออกเราเขียนไม่ได้เราไปถามเพื่อนให้เขาสอนให้อ่ะเขาก็สอนเราแม้กระทั่งมาทำงาน พี่ก็เจอแต่คนดีๆมาขายของออนไลน์ก็เจอแต่ลูกค้าดีๆ ก็มีแต่ผู้คนดีๆเข้ามารักมาสนับสนุนเรา ก็มีโมเมนต์นะคะอยากจะบอกทุกคนว่า มันมีใจในขณะที่เราเครียดอ่ะแล้วเราจะเป็นคนไม่ดีขึ้นมาทันที ถึงบอกว่าทำไมเราต้อง ต้องคิดบวกทำไมเราต้องมีความสุขเพราะในขณะที่เราทุกข์ใจอ่ะเราจะกลายเป็นคนไม่ดีขึ้นมาทันทีเลยนะ เออนะคะนอกจากที่พี่นี่ไปเรียนรู้กับครูมาพี่ให้ให้จากหัวใจพี่นะ พี่เอาความรู้ จากประสบการณ์ตัวพี่เองมาแบ่งปันทุกคน ว่าถ้าวันนี้ เรามีความสุขเราจะเป็นคนดี แต่ถ้าวันหนึ่งเราเครียดเราทุกข์ใจมาเราจะเป็นคนคนเลวทันทีเลยค่ะ เคยเจอกับตัวเองคุณจะคิดลบทุกอย่างเลย ต่างกับกันถ้าเรามีความสุขเราจะมองโลกในแง่ดีทุกอย่างเลย แต่การที่เราจะมาคิดบวกเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายหรอก แต่ถ้าวันนี้เราอยากเปลี่ยนแปลงชีวิตเราอยากเข้ามาขายของออนไลน์อ่ะ เราต้องมองโลกในแง่ดีทุกอย่างแม้กระทั่งเพื่อนใน Facebook หรือกัลยาณมิตรว่าเออเขากำลังมาช่วยเหลือเรานะ เขาไม่ได้หวังที่จะมาเอาอะไรกับเรา เขาหวังที่เขาเขาต้องการที่จะช่วยให้คุณอ่ะมีชีวิตที่ดีอ่ะ คุณต้องคิดว่าวันนี้คุณเลี้ยงลูกอยู่บ้านใช่ไหมคุณเจอแม่ค้าออนไลน์เห็นเขาโพสต์ขายของ หรือเขาชวนให้คุณมาดูแลผิวหน้าเอาคุณก็รู้สึกว่าไม่สวยหรอกไม่อยากสวยหรอกอยู่แค่นี้แหละดีแล้วอะไรประมาณเนี้ยพี่เคยเจอมาเยอะค่ะเออนะเราก็ไม่ไม่ว่าอะไรเขาอะเนาะถ้าเขาไม่อยากสวยมันก็เรื่องของเขา นะ เนี่ยเราทำถูกต้อง เราไม่ไปสามารถที่จะไปบังคับใครให้เขามาซื้อสินค้าเราได้ถ้าเขาอยากซื้อเขาซื้อเองทุกคน ก็ปล่อยเขาไงถ้าเราเจอกรณีนี้หรือใครด่ามาหรือมาด่ามาว่าเรา ต่างๆเอาถ้าสมมติว่า พี่นี่เจอบ่อยคิดถึงแม่มากอยากจะโทรไปหาแม่อยากจะโทรไปคุยกับแม่แต่ผลสุดท้ายพูดอะไรรู้ไหม พูดเรื่องราวลบๆเกี่ยวกับการขายของออนไลน์บางทีเคลียร์ไม่ทันด้วยซ้ำมันเข้าสมองพี่นิดเรียบร้อยแล้วพี่ก็บอกว่าแม่คนที่ประสบความสำเร็จจากการขายของออนไลน์ก็มีเยอะแยะแต่แม่ไม่รู้แม่ดูแต่ข่าวลบๆอ่ะ พี่นิดแม่ก็ทั้งไปบอกแม่บอกว่า แม่ ให้แม่ รักตัวเองนะแม่รักให้ตัวเองให้มากๆขอบคุณบอกรักตัวเองให้มากๆนะแม่นะ อ่ะเวลาแม่จ่ายเงิน ไปซื้ออะไรให้แม่คิดแบบนี้นะไปแล้วก็ขอให้คืนมาเป็นล้านๆนะแม่ให้แม่พูดแบบนี้นะอ่ะแม่ก็ฟังเขาก็ทำรู้สึกว่าเขาสบายใจขึ้นนะทุกวันเนี้ยเขาไม่ค่อยจะพูดเรื่องคนอื่นแล้วทุกคนเชื่อไหม พี่เวลาเราไปโทรหาแม่เนี่ยแม่จะพูดเรื่องคนนั้นคนนี้ให้ฟังตลอดแต่ทุกวันนี้เขาไม่พูดอ่ะ เขาพูด เออมันมันดีอ่ะมันรู้สึกว่าอย่างน้อยเราก็ได้บอกบุญกับแม่ไปอ่ะ ว่าแม่คิดคิดอย่างนี้นะแม่รักตัวเองให้มากๆแม่ดูแลตัวเองนะแม่ไปเอาร่างจืดมากินนะเพื่อลด ไขมันนะแต่แม่ไม่ได้บอกว่าอย่ากินเยอะจนเกินไปเขาให้กินได้แต่อย่ากินเยอะแต่แกก็กินกินยาหมอด้วยแต่ไม่ได้บอกว่ากินช่วงไหนแต่ก็มีคนแนะนำแกมาก่อนนะว่าเออให้กินร่างจืดอะไรแบบเนี้ย ลดน้ำตาลในเส้นเลือดคนเป็นเบาหวานจะได้บรรเทาลงไง เออเพราะไม่รู้สาเหตุไง ถ้าก่อนหน้านี้พี่นิดรู้ว่าเออ คนเป็นเบาหวานสามารถดีขึ้นได้นะทุกคนถ้าเราสามารถลดน้ำตาลที่มันเกาะเส้นเลือดของเราได้เราก็พี่นิดไปเจอนะคะเจอว่าร่างจืดสามารถลด น้ำตาลที่มันอยู่เกาะตามเส้นเลือดของเราออกมาจากร่างกายเราได้โดยการกินร่างจืดขับสารพิษนะแต่ว่าเขาไม่ให้กินเยอะจนเกินไปกินแค่แบบว่าเอออาจจะกินพอขับออก ประมาณสักอาทิตย์นึงแล้วก็หยุดแล้วอะไรประมาณเนี้ยแล้วก็พยายามอย่ากินของหวานเยอะจนเกินไปกินได้แต่อย่ากินเยอะ เกินปริมาณอะไรประมาณนี้ค่ะทุกคน นี่ให้หมดเรื่องให้นอกจากนั้นเลยค่ะนอกจากคือที่เรารู้มาที่เราไปอ่านหนังสมุดธรรมะแม้กระทั่งเนี่ยมาอ่านมาสวดพระคาถาเงินล้านพระคาถามหาจักรพรรดิหลวงปู่ดูหลวงปู่ทวดนะ แล้วมันทำให้เราสบายใจเราก็เลยเชื่อว่าท่านมีอยู่จริง เวลานั่งสมาธิเราหลับตาจะเห็นนะทุกคนเห็นจริงๆนะคุณต้องฝึกด้วยตัวเองคุณถึงจะรู้คุณจะเห็นค่ะ พระธุดงค์นะคะเดิน อยู่บนศีรษะคุณเลยค่ะท่านเข้ามาอยู่ในร่างกายแล้วเรียบร้อยแล้วค่ะเอาหมดอะ เอา เป็นแม่ครูสิตาก็เอานะคะ เป็น หลวงปู่ดูหลวงปู่ทวดนะคะ พระมหาคาถาไอ้มหาจักรพรรดิก็เอาเอาหมดค่ะ เอาทุกทางที่มันทำให้ครอบครัวดีขึ้น แฟนก็ได้ทำรถเยอะวันนี้แฟนก็ไปทำไปทำรถค่ะทุกคนค่ะทำสีรถให้ลุง พี่อธิษฐานจิตขอให้ได้มีค่าน้ำมันค่ะอยากจะกลับบ้านพี่อยากจะไปไหว้ ปู่พญานาคค่ะที่ บ้านแฟนเพราะเราไปอยู่มานานแต่เราไม่เคยไปเลยเพราะเราไม่รู้ เราไม่เคยแบบส่งบุญไปว่าเราต้องการไปไหว้นะ ก็เลยคิดว่าถ้าถ้าองค์พ่อพญานาคมีอยู่จริงก็ ดลบันดาลให้ครอบครัวลูกได้เงิน ได้เงินฟรีๆได้จ่ายค่าน้ำมันแล้วให้ได้กลับบ้าน ให้ได้ไปเห็นกับตา ให้ได้ไปสัมผัส กับหัวใจ เพื่อไปเชื่อมบุญ บารมีที่ลูกกำลังทำอยู่อะไรประมาณนี้พี่อธิษฐานจิตแบบนี้เลยนะ ก่อนนอนอ่ะ จิตพี่คิดไปแบบนี้แล้วพี่คิดแม้กระทั่งพี่ว่าได้ขึ้นไปไปที่สูงนั้นแล้วอ่ะ ทุกคนขนาดนี้เลยนะ เข้าขั้นแบบจิต สั่งจิตเลยว่าฉันไปถึงตรงนั้นเรียบร้อยแล้วอ่ะ ฉันได้ไป แต่แฟนบอกว่าจะเอาตังมาจากไหน ไม่รู้ล่ะเดี๋ยวจักรวาลให้มาเดี๋ยวจักรวาลให้ค่ารถมา ค่าน้ำมันมา เราอยากจะกลับไปหาแม่ไงทุกคน ตั้งแต่โควิดจนรอบสามแล้วยังไม่ได้กลับบ้านเลยอ่ะ คิดถึงแม่นะ ไปหาก็จริงก็ไปหาแป๊บๆ ไม่ได้ไปหานานๆเลยอ่ะ เห็นไหมทุกคน เวลาเข้าใจไหม ความรู้สึกเวลามันไม่มีอ่ะ ทุกคนจะอยู่เฉยๆหรอ ถ้าเวลามันไม่มีอ่ะ ทุกคนอยากจะอยู่เฉยๆไหม ไม่สิ ทำอะไรก็ได้ คนสำเร็จบอกให้เชื่อแบบนี้ ให้สร้างบุญบารมีให้กับตัวเองก่อน แล้วก็ช่วยเหลือคนอื่น แล้วเวลา เวลานั้นจักรวาลให้เอง สิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาพร้อมกันช่วยคุณเอง แล้วจะมีบททดสอบสารพัดมาค่ะ ไม่ใช่ไม่มี พี่นิดไม่ใช่ไม่เจอ พี่เจอ แม้กระทั่งว่าไปเรียนรู้กับครู ครูบอกว่านะคะ อย่าฆ่าสัตว์นะ มันบาป เราก็รู้อยู่ว่ามันบาป แต่บางทีเราก็มีความ เอ้า จะเอายังไงดีวะ <laughs> อะไรประมาณนี้ เราก็เลยเออ ก็ขออโหสิกรรมแล้วกัน อ่ะ ขออโหสิกรรมให้อภัยแล้วกัน ขออวยพรให้เขาไปมีแต่ความสุขแล้วกัน ความสุขความเจริญ อ่ะ แล้วก็อธิษฐานให้ครูบาอาจารย์จงให้อภัยเรา แล้วก็ให้ มี มีแต่ความสุขเช่นกันอะไรประมาณนี้ แล้วก็ปล่อยวาง แล้วก็ทำต่อ ตื่นเช้ามาพี่ก็ทำต่อ ไม่หยุดทำ เออ มันมีก็มีโมเมนต์ที่สับสนนะ ไปถามแม้กระทั่งแอดมินว่าหนูทำถูกไหมคะ แอดมินให้ไปดูว่าเนี่ย ไปดูคลิปนี้ จะได้เข้าใจค่ะ นะคะ นั่นแหละ เราต้องตัดค่ะ ใน ในระหว่างการเริ่มสร้างตัวตน หรือเรากำลังเปลี่ยนแปลงชีวิตนี้ในการเข้ามาขายของออนไลน์ค่ะ เราต้องตัดค่ะ ยกตัวอย่างเช่น อืม เรื่องแฟน คุยกับแฟนพี่ แฟนพี่เข้าใจ อ่ะ อยาก เขาทำว่าทำอะไรไม่รู้ ไม่เห็นขายของเลย เขาว่าอย่างนี้ เออ แต่ก็ไม่ได้บอกแฟนนะว่าอะไร แต่เรารู้แล้วต้องเคลียร์ แต่เขาก็เข้าใจ เราก็พูดลง เขาก็ส่องเราตลอดเวลาทุกคนรู้ว่าเราส่อง คือเราขายคุณค่าของตัวเราเอง เราไม่ได้ขายสินค้า เราขายความรู้ เราขายตัวเราเอง งานของเราเนี่ย เออ นะ นี่แหละคือการสร้างตัวตนทุกคน เราออกมาให้ความรู้เกี่ยวกับหลักคำสอนของพระพุทธเจ้า กฎแรงดึงดูดกฎจักรวาล อ่ะ เพื่อช่วยเหลือผู้คน เหมือนจิตเราเนี่ย ต้องเหนือเงิน เราต้องให้คนอื่นก่อนถึงจะได้รับ แต่ที่สำคัญให้เราโปรแกรมจิต ให้เราโปรแกรมจิตตัวเองว่าเราเป็นคนสำเร็จเรียบร้อย หรือวันนี้คุณสวดมนต์เนี่ย คุณสวดมนต์ตื่นเช้ามาคุณสวดเรียบร้อยคุณได้แล้ว ที่เหลือคุณก็ทำงานเลยค่ะ คุณมีหน้าที่ให้ บางคนไม่กล้าออกมาให้ เพราะว่า แล้วหนูจะได้ยังไง ก็ไม่เชื่อไง ก็เพราะหนูไม่เชื่อว่า เรียนรู้คลิปมหากาพย์แล้วจะได้จริงเหรอ จะได้เงินฟรีจริงเหรอ จะถูกหวยจริงเหรอ แต่เราไม่สนับสนุนให้คุณถูกหวย แต่ลูกค้าพี่นิดน่ะ เขาโปรแกรมแบบนี้แหละ แล้วเขาไปซื้อลอตเตอรี่ซื้อหวย เขาถูก แต่ที่เหลือเราไม่รู้ว่าเขามีสัจจะอะไร ว่าเขาถูกแล้วเขาจะไปทำอะไร แต่เขาคงจะไปทำบุญนั่นแหละ แต่อย่างเราเนี่ยมีสัจจะว่าถ้าเราได้นะ ถ้าเราได้เงินตามจำนวนนี้เราจะออกมาแบ่งปัน เราจะช่วยช่วยเหลือผู้คน แต่เราก็โหสิกรรมละ เอานี้รอบนี้เอาใหม่ โปรแกรมใหม่ รู้สึกเลยว่าตัวเองประสบความสำเร็จแล้ว แล้วก็ออกมาแบ่งปันไง แล้วก็เชื่อเลยว่าได้แน่นอน จักรวาลจะให้เราแน่นอน ได้เท่าไหร่ก็ดีหมดอ่ะ เออ นะคะทุกคน เออ นะ แต่เราก็โปรแกรมว่าเราจะได้เท่านี้ เออ นะคะ แล้วก็ลงมือทำ เหมือนวันเนี้ย คุณมาสายของมงคลใช่ไหม คุณก็ต้องมาแบ่งปัน เกี่ยวกับความเชื่อค่ะ หรือ หรือออกมาให้อะไรก็ได้อะสมมติว่าคุณรู้เรื่องอะไรอ่ะ คุณรู้วิธีการขายของออนไลน์ คุณรู้วิธีการอธิษฐานจิตขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ยังไง ถึงจะได้เกิดผลลัพธ์ พี่ได้อะไรพี่บอกหมด แม้กระทั่งวันนี้พี่ได้ข่าวดีอะไร เออ แฟน ได้เรื่องข่าวดีเรื่องแฟน แฟนได้งาน เราก็ดีใจด้วยกับเขา เออ แต่แฟนทุกวันนี้เขาเขานอนหลับ จากคนนอนไม่หลับนะ จะไม่ให้เคล็ดลับใครที่นอนไม่หลับ ก่อนนอนคุณต้องเคลียร์ค่ะ จิตใต้สำนึกของคุณนะ ไม่ว่าจะสวดมนต์หรือนั่งสมาธิหรือว่าฟังเพลงคลาสสิก หรือคุณเอาตาคุณไปดูเป้าหมายชีวิตของคุณค่ะ แล้วคุณจะหลับสบาย แฟนพี่ฟังเพลงคลาสสิกอ่ะ เขาเปิดแล้วมันก็ดังไปทั้งห้องเลย แล้วทีเนี้ยเราก็เลยเชื่อว่าเทวดาจะรับรู้นะ เปิดเพลงคลาสสิกปุ๊บ เขาจะอย่างเช่นเกือกม้า หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในห้องหรือเจ้าที่เจ้าทาง เทวดาที่เขาอยู่ในห้องเราหรือเทวดาที่อยู่ข้างบนที่เขาคุ้มครองตัวเราเนี่ย เขาจะได้รับรู้ว่าเออเปิดเพลงคลาสสิกเขาจะคุ้มครองเรา เวลาเราสวดมนต์ค่ะ จากประสบการณ์ตัวเองนะ เวลาสวดมนต์สวดอะไรอ่ะ หรือสวดพระคาถาเงินล้านค่ะ หลับตาไปค่ะ ศีรษะของเราเนี่ยค่ะ หรือจิตใต้สำนึกของเราจะมีรูปภาพนะคะ รูปภาพพระสัมมาสัมพุทธเจ้าค่ะ เข้ามาอยู่ในจิตใต้สำนึกเรา เรียกว่าเทวดา ท่านมาคุ้มครองเราค่ะ ท่านมาอยู่ในร่างกายเราเลย แล้วเราก็หลับไป ไม่เชื่อลองสวดดูค่ะทุกคนค่ะ สวดมนต์หรืออะไรก็ได้ คุณสวดมนต์นั่นแหละ สวดมนต์คาถาอะไรก็ได้ คุณสวดแล้วคุณหลับไป คุณจะเห็นเลยค่ะ ว่าท่านมาอยู่กับคุณค่ะ แล้วคุณก็จะหลับไปแบบสบายใจ ไม่เชื่อลองทำดูค่ะว่ามันจริงหรือเปล่า อย่างที่พี่พูด สวดเป็นประจำ ในการครั้งแรกในการสวดมนต์ใหม่ๆค่ะ มันจะมีมารค่ะ มารในใจเราเนี่ย คนที่เคยไม่ทำความดีอะไรเลยอ่ะ คนเคยทำไม่ดีมาก่อนอ่ะ แต่พอดีอยู่ดีเราอยากจะมาเป็นคนดีอ่ะ คนข้างในเนี่ยเขาก็จะแย้งกับเราอยู่ตลอดแหละ แต่เราจงบอกเขาว่าไม่ได้นะ เธออยากจะมีชีวิตอยู่แค่นี้เหรอ เราต้องห้ามตัวเองค่ะว่าไม่เอานะ อย่าโกรธนะ อย่าปี๊ดนะ เธอต้องมีความสุขนะ เธอต้องคิดดีพูดดีทำดีนะ เธออยากมีชีวิตที่ดีใช่ไหม เธออยากจะอยู่แค่ห้องเช่านี่เหรอ เธอไม่อยากอยู่บ้านหลังใหญ่ๆเหรอ เราต้องคุยกับตัวเองค่ะทุกคนค่ะ คุยกับตัวเองว่า นิด โกรธมาทั้งชีวิตแล้ว ทุกข์ใจมาทั้งชีวิตแล้ว แล้วมีอะไรดีขึ้นไหม หรือบางทีทะเลาะกันกับแฟนเนี่ย เถียงกันไปเถียงกันมาแล้วครอบครัวเจริญไหม นั่งบอกตัวเองค่ะ จะเอายังไงดี หรือบางทีอ่ะ ครูบาอาจารย์หวังดีเนี่ย ก็แย้งอยู่นั่นแหละนะคะ เมื่อไหร่จะไป คือเริ่มใหม่ บอกตัวเองว่าฉันต้องเริ่มใหม่ได้ทุกวัน ฉันต้องทำสิ่งดีๆได้ทุกวัน ฉันต้อง ช่องชีวิตฉันต้องดีกว่านี้อ่ะ เออ นะคะ ลูกชายพี่ตื่นแล้ว ก็เลยจบคลิปนี้แค่นี้นะ ก็นะคะ ทุกคน ทำวันนี้ให้ดีที่สุด ทำใจให้มีความสุข เจอบททดสอบอะไรก็ช่าง ให้มีความสุข ตื่นเช้ามาก็เริ่มต้นใหม่ทำใหม่ ให้คิดแบบนี้ค่ะ ทำทุกวันทุกวัน อะไรเกิดขึ้นไปต่อเสมอ คิดดีพูดดีทำดี ทำตัวให้มีความสุข ให้อภัย ปล่อยวาง พูดกับตัวเองบ่อยๆว่า ฉันให้อภัย ฉันให้อภัยคนอื่นได้ ฉันไปต่อ ฉันมีความสุข ฉันทำได้ ฉันรวยได้ ฉันเป็นได้ในสิ่งที่ฉันต้องการ ลูกชายพี่ ไปก่อนนะ บ๊ายบาย ขอบคุณหลายๆจ้ะ